พบแล้วศพสาวสองโดนทรายดูดจมน้ำโขงนาน สาม วัน พบลอยอืดโผล่น้ำโขงฝั่งลาว ตรงข้ามบ้านสีกาย อำเภอเมืองหนองคาย ห่างจากจุดที่จมกว่า สี่สิบ กิโลเมตร หลังกู้ภัยทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวระดมกำลังค้นหาท้าวไซเดอร์ เพ็ญจันพิชัย ซึ่งเป็นสาวประเภทสอง อายุ สามสิบสาม ปี ภูมิลำเนาบ้านหนองแห้วเมืองหาดทรายฟอง แขวงนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ได้ลงไปล้างตัวในแม่น้ำโขง เกิดพลัดตกลงไปน้ำจุดน้ำลึก จนถูกทรายดูดหาจมน้ำหายไปต่อหน้าเพื่อนๆและชาวบ้านที่มาเล่นน้ำในฝั่งลาว บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านหาดกัญชา เมืองหาดทรายฟอง แขวงนครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามบ้านโพนสา หมู่ที่สอง ตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โดยเจ้าหน้าที่ทางการลาวได้ประสานความร่วมมือเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย ทั้งสถานีเรือศรีเชียงใหม่ นรข.เขตหนองคาย หมวดสกัดกั้นยาเสพติดที่หนึ่ง บก.ควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี กู้ภัยประจักษ์หนองคาย และทีมประดาน้ำกู้ภัยนเรศวร จังหวัดหนองบัวลำพู ระดมสรรพกำลังการค้นหา ทั้งทางผิวน้ำและใต้น้ำมานานกว่า สาม วันล่าสุดวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที นาวาเอกลาภเทวประทีป ผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคาย สั่งการให้นาวาโทสุรกายรัตนกุสุมหัวหน้าสถานีเรือศรีเชียงใหม่และรักษาราชการหัวหน้ายุทธการและการข่าว นรข.เขตหนองคายแจ้งยุติการค้นหาเนื่องจากพบศพผู้สูญหายลอยอืดสภาพคว่ำหน้าโผล่พ้นน้ำโขง พื้นที่สปป.ลาว ตรงข้ามบ้านสีกาย ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเมืองหนองคาย ห่างจากจุดที่จมกว่า สี่สิบ กิโลเมตร โดยทางทีมกู้ภัยของสปป.ลาว พร้อมญาติผู้เสียชีวิต จะได้ดำเนินการรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป